ปอน ปอน ปอน
โอ๊ย อะไรเนี่ยแม่
นี่มันกี่โมงแล้ว ตั้งแต่เช้าแกยังไม่ได้ทำอะไรเลย จะเป็นต้นไม้ฝังรากในห้องหรือไง
ผมแค่อยากพักผ่อนบ้าง
พักผ่อนอะไรของแก เรียนจบมาตั้งปีหนึ่งแล้ว ไม่คิดจะออกไปหางานทำบ้างเลยหรือไง วันๆไม่ทำอะไร เอาแต่เล่นเกมอย่างเดียว เพื่อนเขาทำงานทำการไปถึงไหนแล้ว แล้วดูแกสิเนี่ย เอาแต่เกาะแม่ไปวันๆ
แม่ พูดแรงไปไหมอะยังไงปอนก็ลูกแม่นะแม่อย่ากดดันปอนได้ไหมอะ
แล้วแกต้องรออีกกี่ปีกี่ชาติ ฉันบอกให้ไปฝึกงานที่บริษัทแกก็ไม่ยอมไป
ทำไมต้องทำอ่ะจริงๆปอนไม่ต้องออกไปทำงานก็ได้นะแม่เองก็มีเงินตั้งเยอะใช้เงินทั้งชาติก็ไม่หมด
แต่มันจะหมดเพราะแกผ่านทิ้งนั่นแหละ โตแล้วนะปอน จะต้องให้แม่สอนซ้ำๆย้ำๆอีกกี่ครั้ง
แม่ก็เลิกพูดดิ
เพราะฉันเองก็น่าจะหวังพึ่งอะไรแกไม่ได้แล้ว เลี้ยงโตได้แต่ตัวจริงๆ
ฮัลโหลหาน
เออว่าไงปอนไม่เจอกันนานเลยสบายดีปะ
จะสบายดี แต่
แต่อะไรวะ
ฉันมีเรื่องอยากจะรบกวนแกหน่อยวะ ฉันรบกวนหน่อยนะเว้ย
ไม่เป็นไรชิล คิดยังไงวะทำไมอยู่ถึงโทรหาฉันอ่ะ
มีปัญหานิดหน่อยวะเลยขอแวะมาหลบมุมสักแป๊บ
หึ โลภมุมหรือโลภแม่
เออก็ประมาณนั้นแหละ
เออ แล้วคราวนี้แกทะเลาะอะไรกับแม่อะ
เรื่องเดิมๆอ่ะเพิ่มเติมคือบ่นว่าฉันเนี่ยทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันวันๆก็เล่นแต่เกม
เอ้า ก็จริงนี่หว่า
นี่เพื่อนแกนะเว้ย ฉันมาวันนี้ก็ควรจะปลอบใจแกสักหน่อยไม่ใช่มาซ้ำเติม
เออโอเค แล้วนี่จะอยู่ยาวปะเดี๋ยวรอแม่มาตาม
ยังคิดไม่ออกเลยว่ะ ตอนนี้ขอพักใจก่อนละกัน
หานพาเพื่อนมากินข้าวลูกแม่ทำเสร็จพอดีเลย
สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้ะลูกหิวหรือยังมากินข้าวด้วยกันก่อนสิ
พอดีผมกินมาแล้วครับแม่
อ้าวเหรอ งั้นก็ทำตัวตามสบายเลยนะลูกนะหานมากินข้าวก่อนเร็ว
ครับแม่ ปอน ตามสบายนะเพื่อน แม่ คืนนี้แกนอนห้องนี้นะ นอนได้ใช่ไหม
ได้สบายอยู่แล้ว
เดี๋ยวฉันไปเอาหมอนกับผ้าห่มมาให้
เอ้ยเดี๋ยว คือฉันมีเรื่องอยากจะถามแกอะ
อืม ว่า
เมื่อก่อนบ้านแกไม่ใช่แบบนี้นี่ ทำไมตอนนี้อยู่สภาพแบบนี้วะ
คือมีคนชวนแม่ฉันไปลงทุนอ่ะ แล้วก็โดนโกง จากที่พวกฉันเคยอยู่สบายนะ สุดท้ายก็มาอยู่แบบนี้แหละ
เสียใจด้วยนะเว้ย
ว่าแต่แกเหอะ โอเคหรือเปล่าที่มีเพื่อนแบบฉันอ่ะ
โอ้ยอะไรของแกเนี่ย แกคิดว่าฉันรังเกียจแกหรือไง ฉันเป็นเพื่อนแก ฉันไม่คิดเล็กคิดน้อยหรอก แกอยู่ได้ ฉันก็อยู่ได้
โอเคงั้นแกรอฉันตรงนี้ก่อน เดี๋ยวฉันไปเอาหมอนกับผ้าห่มมาให้ อืม
หมอนกับผ้าห่มเนี่ยฉันพอเข้าใจได้นะ แต่นี่แกเอาถังน้ำมาทำไมอ่ะ
พอดีหลังคาบ้านฉันรั่ว ฝนตกทีนึงก็ต้องเอาถังน้ำมารอง แกนอนได้ใช่ไหม
โอ้ยได้ดิมีปัญหา มา
อืม
อืม อืม นี่จะ11 โมงแล้วเหรอเนี่ย
ตื่นสักทีนะคุณชาย จะเที่ยงแล้วเนี่ย
พอดีเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับอ่ะ ก็เลยหลับเพลินไปหน่อย
แม่เห็นว่าปอนยังไม่ตื่นก็เลยทำไว้ให้
ขอบคุณมากนะครับแม่
ดูแลกันดีจริงๆเลยนะ ห่วงแม่ตอนนี้ทันไหมเนี่ย เอ้ยปอน เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ เย็นๆเดี๋ยวกลับมา
อ้าวเหรอ เออ งั้นเดี๋ยวเจอกันเพื่อน
หายไปทำงานก่อนนะครับแม่ สวัสดีครับ
แม่โทรมามีอะไร
หืมนี่ฉันแม่แกนะ พูดกับฉันให้มันดีๆหน่อย แล้วทำไมไม่กลับบ้านกลับช่องหายไปไหนยะ
แม่ไม่ต้องรู้หรอก เดี๋ยวพ่อแม่รู้แม่ก็มาตามด่าอยู่ที่หน้าบ้านอีก
ฉันโทรมาเพราะฉันเป็นห่วง กลัวว่าจะไปทะเลถลายที่ไหน แล้วจะพาเดือดร้อนมาถึงฉัน
ปอนโตแล้วนะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
ฉันก็กลัวแกจะไปทำเรื่องไม่เป็นเรื่องมากกว่า
โอ๊ย ย้ำอยู่นั่นแหละ ถ้าโทรมาแล้วบ่นขนาดนี้นะ ทีหลังไม่ต้องโทรมา
ไอ้ปอน
ใช่เหรอครับแม่
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกลูก คนขี้เมาแถวบ้านเขามาขอยืมตังค์แม่น่ะ
แล้วแม่ก็ให้มันไปเหรอครับ
แม่ไม่อยากมีปัญหากับพวกมันน่ะ
แล้วนี่แม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมดูหน้าซีดๆ ให้ผมพาไปหาหมอไหม
ไม่เป็นไร แม่สบายดี คงเป็นเพราะอากาศมันร้อนน่ะ
งั้นผมว่าเราเข้าบ้านกันดีกว่าครับ
ไปจ้ะ เดี๋ยววันนี้แม่ทำมื้อเย็นให้กินนะ
งั้นเดี๋ยวผมขอเป็นลูกมือแม่นะครับ
แล้วนี่คุณไม่คิดจะตามลูกกลับมาเลยเหรอ
ก็ปอนมันอยากเดินตามเส้นทางของตัวเอง ก็ปล่อยให้มันเรียนรู้เองแล้วกัน วันก่อนฉันโทรไปยังเถียงฉันอยู่เลยก็คงไม่เป็นไรมั้ง
แต่ลูกเรายังเด็กอยู่เลยนะ ยังไม่พร้อมจะเจออะไรโลกภายนอกหรอก
เด็กอะไรกันปอนมาเรียนจบมาตั้งนานแล้วอายุก็ตั้งเท่าไหร่อย่าไปตามใจมากนะคุณ ปล่อยมันไปบ้างให้มันไปเรียนรู้ในโลกของชีวิตจริงเอาว่าถ้าไม่มีพ่อแม่มันจะเป็นยังไง
อุ้ยแม่เดี๋ยวผมช่วย
ไม่เป็นไรจ้ะแม่ทำได้แค่นี้เอง
แม่ครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอช่วยนะครับ เพราะว่าผมอยู่กินที่นี่มาหลายวัน ขอช่วยค่ากับข้าวครับ
ไม่เอาหรอกปอนเก็บไว้เถอะลูก
งั้นขอบคุณมากนะครับ
แล้วแม่เราล่ะเป็นยังไงบ้างปอนได้โทรไปคุยกับแม่บ้างไหมวันก่อนที่ปอนคุยกับแม่แม่ได้ยินนะแม่ว่าปอนลองเปิดใจไปคุยกับแม่ดีกว่านะ
ผมยังไม่อยากคุยตอนนี้ครับ ตั้งแต่เด็กจนโตพ่อแม่ไม่เคยเข้าใจอะไรผมเลย
ปอนเป็นลูกคนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นลูกคนเดียวแม่เข้าใจนะว่ามันกดดันแต่เชื่อเถอะไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่รักลูกหรอกนะที่เขาบ่นเขาว่าก็เพราะเขารักและหวังดีอยากให้เรามีอนาคตพ่อแม่แต่ละคนมีวิธีการเลี้ยงลูกไม่เหมือนกันเขารักแต่อาจจะแสดงออกไม่เก่งก็ได้แม่ไม่รู้หรอกนะว่าปอนมองแม่ของตัวเองยังไงแต่แม่เชื่อว่าปอนมีเหตุผลในสิ่งที่ปอนกำลังตัดสินใจอยู่และแม่ก็คิดว่าการพูดคุยกันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
ครับ ขอบคุณแม่อีกครั้งนะครับที่เตือนผม
จะจ่ายไหมเงินอ่ะ
ปล่อยฉันนะ
นี่มันอะไรกันครับแม่ สองคนนี้เป็นใคร
บอกมาไปสิว่าพวกฉันอ่ะเป็นเจ้าหนี้แก แล้วแกเป็นใครฮะ
อย่าทำอะไรปอนนะ
แล้วเงินน่ะเมื่อไหร่จะได้
จะให้ฉันหามาจากไหนฉันยังไม่มี
แต่ฉันให้เวลาแกมาหลายวันแล้วนะ
โอ๊ยปล่อยฉันนะ
เฮ้ย ปล่อยนะเว้ย
อย่ามายุ่งถ้าแกไม่อยากเจ็บตัวอีกคนอ่ะ
พวกแกทำอะไรแม่ฉันอะปล่อยแม่ฉันนะเว้ย
ปอนกลับบ้านไปก่อนลูกแม่ขอ
พวกเขายืมแกมาเท่าไหร่
ถามทำไมพี่ปัญญาจ่ายเหรอ
ก็เท่าไหร่อ่ะ
50,000มีปะล่ะ เฮียบอกถ้ารอบนี้แกไม่มีจ่ายอ่ะให้ยึดบ้านหลังนี้
อย่าเพิ่งยึดบ้านฉันนะถ้ายึดบ้านฉันแล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหน ฉันจะรีบหาเงินมาจ่ายให้นะ
เฮียให้โอกาสมาหลายรอบแล้วรอบเนี้ยไม่ได้แล้วเว้ยนี่
อย่านะเว้ย เดี๋ยวฉันจ่ายเอง
อย่างแกเนี่ยนะมีปัญญาจ่าย
เออ ฉันจะหาเงินมาจ่ายให้
แล้วไหนอะเงินอะ
เอาเลขบัญชีพวกแกมา ฉันจะโอนให้ก่อน30,000 แล้วพรุ่งนี้ฉันจะหามาให้ เรียบร้อย
เออเงินเข้าแล้ว แล้วพรุ่งนี้ก็อย่าลืมหาที่เหลือมาล่ะ แม็กไปเว้ย
ไปก่อนนะจ๊ะ
แม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ขอบใจแกมากนะเว้ยปอน เดี๋ยวฉันจะรีบหาเงินมาคืนแกนะ
แล้วทำไมแม่ถึงไม่ติดหนี้พวกมันได้อะครับ
ก็ตั้งแต่แม่โดนเพื่อนโกงนั่นแหละแม่ไม่มีเงินเหลือเลย ก็เลยต้องไปกู้พวกมันมา
เรื่องหนี้แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวผมจัดการให้เอง เออน่าหาร ไม่เห็นเป็นไรเลย ยังไงเราก็เพื่อนกัน แม่แกก็เหมือนแม่ฉันแหละ
ยังไงฉันก็ขอบใจแกมากนะเว้ย
เป็นยังไง ได้ดีแล้วเหรอถึงกลับมา
แม่อย่าเพิ่งชวนทะเลาะได้ไหม
กินข้าวมาหรือยังล่ะ กับข้าวอยู่ในครัวไปกินสิ
แม่ ปอนขอโทษ
ปอนเป็นอะไรลูก ใครทำอะไรแกหรือเปล่า
ไม่มีใครทำอะไรปอนหรอกแม่ปอนทำตัวเอง ปอนขอโทษที่ก่อนหน้านี้ทำตัวไม่ดี ตอนเนี้ยปอนรู้แล้วว่าคนที่หวังดีที่สุดอ่ะ ก็คือแม่ แม่ผิดหวังในตัวปอนไหม
แม่ไม่เคยผิดหวังในตัวปอนหรอกนะ ที่แม่พูดแม่สอนเพราะแม่เป็นห่วง
ตอนนี้ปอนรู้แล้ว ปอนขอโทษที่ปอนเคยดื้อ แล้วก็ขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา
ไม่เป็นไรนะปอน แม่ไม่เคยโกรธปอนเลย
ปอนกลับมาแล้วเหรอลูก รู้ไหมว่าพ่อกับแม่เป็นห่วงแค่ไหน
หลังจากเนี้ย ผมจะหางานทำแล้วนะครับ
ดีเลยที่บริษัทมีตำแหน่งว่างอยู่พอดีเดี๋ยวพ่อจัดการให้
ไม่เป็นไรครับพ่อเดี๋ยวผมไปหาสมัครเองผมไม่อยากให้ใครมองว่าผมเป็นเด็กเส้น
อืม ก็ดีนะ
แต่ตอนเนี้ย ปอนขออะไรแม่อย่างหนึ่งได้ไหมครับ อ่ะ
เออ ครบ จ่ายตั้งแต่ที่แรกก็จบเรื่อง
แม่ขอบใจมากนะปอน เดี๋ยวแม่จะรีบหามาคืนให้นะ
ไม่เป็นไรครับแม่ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ผมมาอาศัยอยู่บ้านแม่นะ
แต่มันเยอะมากเลยนะลูก
เดี๋ยวผมให้หาทำงานใช้หนี้แทนแม่เอง
นี่แกหมายความว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวอันเนี้ยลูกค้าขอพรุ่งนี้ก่อนเที่ยง ทำทันนะ
ได้ครับบอส
บอสอะไรกันเรียกฉันเหมือนเดิมนี่แหละ
แต่นี่มันเวลางานนะครับ ก็ต้องเรียกบอสก่อนสิ
แล้วถ้านอกเวลางานนะ
อะ คุณปอนดีกว่าไหมครับ
ไม่เอาอ่ะฉันไม่ชินได้ยินแล้วขนลุก
อืม ยังไงฉันก็ขอบใจแกมากนะสำหรับทุกอย่างเลย
ก็เราเป็นเพื่อนกันยังไงก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วอีกอย่างฉันก็ต้องขอบใจแกมากที่แกให้ที่อยู่ฉันชั่วคราว
แล้วนี่แกกับแม่
ดีกันแล้วแต่เจ๊แกก็ขี้บ่นเหมือนเดิมนั่นแหละ
พูดอะไรแว่วๆนะ
ไม่มีไม่ได้พูดอะไรสักหน่อย
แต่เมื่อกี้ฉันได้ยินแกเรียกฉันว่าเจ๊หรือเปล่า
ไม่มีไม่ได้พูด
อืม แล้วนี่คุยงานกับหานเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
ดีแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวแกต้องไปประชุมกับลูกค้าต่อ
โอ้แม่ ให้ผมพักหน่อยเถอะตั้งแต่ผมมาทำงานกับแม่เนี่ยแม่ใช้ผมไม่หยุดเลย
เอาก็นั่นมันหน้าที่แก เอาละเอาละก่อนไปประชุมเราไปกินข้าวกันดีกว่า หานไปด้วยนะ
ได้ครับ
เห็นไหมล่ะเหนือฉันก็ยังมีแม่นั่นแหละ